ตู้อบลมร้อน ตู้อบร้อนนะ ตู้อบความร้อนนะครับ เป็นสแตนเลสนะครับเนี่ย เป็นสแตนเลสมีมอเตอร์เป่าลม สองตัว นะ นี่นะครับ นี่นะฮะ มีมอเตอร์เป่า blower เป่าลมสองตัวนะครับ เหมือนกันนะฮะ อันนี้เหมือนกัน นี่นะ เป็นสแตนเลสนะครับ สูงประมาณ เมตรหกสิบเมตรเจ็ดสิบได้นะครับ นี่นะฮะกว้างเมตรหนึ่ง นะครับ กว้างมาในเมตรหนึ่งนะครับ เป็นของญี่ปุ่นเป็นสแตนเลส ล้วนๆเลย นะฮะ กระจก กระจกนี้อยู่ด้านหน้านะฮะ ใช้ได้เป็นกระจก นะครับ กว้างเมตรหนึ่งลึก ลึกด้านข้างนี่นะ ลึกประมาณแปดสิบเซน มีระบบน้ำ ต่อน้ำเข้าไป น่าจะเป็นอบไอน้ำนะ นี่ อบร้อน ไฟร้อยสิบนะครับ ถ้าท่านใดสนใจโทรไปสอบถามกันได้นะครับ ที่ Tractor Backhoe ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สอง สอง หนึ่ง สอง เก้า เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สอง สอง หนึ่ง สอง เก้า เก้า นะครับสแตนเลสทั้งลูกเลยนะ ราคา หนึ่งหมื่นสามพัน บาทนะครับ ขายตามสภาพเป็นไฟญี่ปุ่นมา ตัววัดอุณหภูมิ โอเคนะครับ โทรไปสอบถามกันได้นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สอง สอง หนึ่ง สอง เก้า เก้า นะครับ ไฟอบ โอเคนะครับ